สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน มาจ้ะสาวสาพามาเดินป่าเล่นจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เอาน่ะพี่น้องเบิ่งดูล่ะ มันได้บ่นี่พี่น้องได้บ่มันใหญ่แท้ บ่ได้ดอกนี่พี่น้องได้บ่มึงกันเด้อค่ะ บ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง บ่ไม่ได้จ้ะ มึงเด้อค่ะดอกใหญ่หลาย มาบ่ทันเพิ่นจ้ะ เอาไว้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยงามคัก ตั้งไว้ก่อนจ้ะ ตั้งไว้คือเก่าค่ะ หาเบิ่งอีกก่อนค่ะพี่น้อง พุ่นเห็นบ่พี่น้องพุ่น พุ่นสาวสามาบ่ทันพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนั่นน่ะ ได้บ่กับบ่ได้จ้ะ พุ่นพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะ บ่ทันดอกค่ะพุ่น พุ่นดอกหนึ่ง พุ่น นั่นค่ะ บ่ทันดอกจ้ะพี่น้อง มันบานเบิดค่ะพี่น้องค่ะ บานหมดแล้วบานหมดแล้วพี่น้องเอ้ยบานหมดแล้วค่ะ เฮ็ดหยังพี่น้องมางามหลายแท้นี่ เฮ็ดงามงามพี่น้องจ๋า เห็ดหูหนูพี่น้อยพี่น้องเห็ดหูหนูค่ะ กำลังขึ้นค่ะเห็ดหูหนู กำลังขึ้นค่ะ เห็ดหูหนูค่ะ หาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยมากับพิษเป่าแล้วล่ะเพราะว่า มีแต่ดอกบานๆจ้ะ นี่ค่ะดอกหนึ่งได้บ่ค่ะพี่น้องจ๋า มึงเด้อค่ะได้บ่น้อขอให้ได้แน่เด้อ ได้บ่ค่ะ บ่ได้ดอกค่ะพี่น้องเพิ่นแก่เบิดจ้ะพี่น้องพุ่น ปลานี่หมูพามาค่ะพี่น้องค่ะพุ่นจ้ะบ่ได้ดอกค่ะ สิได้เฮ็ดไปแกงบ่น้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พุ่นค่ะมีแต่แก่ๆเด้อค่ะสาวๆบ่เก็บเพิ่นค่ะ เอาไว้เพิ่นใหญ่จ้ะ นี่ ได้อยู่ละค่ะพี่น้องนี่ เออ ได้อยู่จ้ะ นี่ดอกหนึงค่ะพี่น้อง นี่ได้อยู่จ้ะ ก็สิมีแมงแน่จ้ะแล้วไปเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องพนหลายคักพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะดอกหนึ่ง พูนไต่เงาไม้ไกลๆพูนอีกดอกหนึ่งพี่น้อง หลายแห้งค่ะ นี่พี่น้อง เด้อ นี่ดอกหนึ่งค่ะ ขอโทษขอไปหลายๆนี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ ขาวๆอ่อนๆค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ ไต่นี่ค่ะ นี่ อ่อนๆค่ะ มีอีกบ่ค่ะ พุ่น ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า อุ๊ยหักค่ะ แก้เบิดละค่ะ นี่ค่ะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง แกงกล่องค่ะ นี่ค่ะพี่น้องนี่ได้บ่ นี่ดอกหนึ่งได้บ่ ได้บ่เนาะ บ่ได้จ้ะพี่น้องจ๋า นี่ก็บ่ได้ดอกค่ะ นี่ก็บ่ได้เน่าเบิดค่ะ ได้ดอกเดียวจ้ะพี่น้อง ได้ดอกเดียวหายก่อนค่ะ หายก่อนเด้อ เด้อค่ะพี่น้อง พูนค่ะ พูนจ้ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ แม่นเบิดจ้ะสาวสาขออนุญาตเก็บก่อนเด้อจ้ะ นี่ดอกตูมจ้ะพี่น้อง สาวสาก็สิเก็บเอาแต่ดอกตุ่มๆละค่ะบัดนี้ หมู่ก็แยกย้ายกันพี่น้องเอ้ย ค่ะ ขายาวๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ขายาวๆจ้ะ ไปตัดขาค่ะ ขอโทษขออภัยจ้ะ หาเบิ่งอีกก่อนค่ะพี่น้องค่ะหาดอกตุ่มๆค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ สาวๆสิบ่ค่อยได้เห็ดเด้อค่ะมื้อนี้เพราะว่า เพิ่นแก่เบิดค่ะ อันนี้ก็สิได้แต่เก็บเอาห้างเผิงเพิ่นออกค่ะพี่น้อง เลยตัดขาค่ะ หาก่อนพี่น้องโอ้ย แค่นี้ก็หอบแล้ว พี่น้องเบิ่งเด้อนั่น เห็นบ่คะ นั่นแก่เบิดจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งดูล่ะ โอ้ยดอกนี้ก็บ่ได้อีกละเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากสาวๆก็บ่ค่อยเอาเด้ค่ะ แต่สิเอาห้างเผิงเพิ่นออกค่ะพี่น้อง มันบ่ได้เด้ค่ะมันแก่เบิดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า แก่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย สาวๆก็สิหาเก็บเอาแต่ดอกอ่อนๆเด้อค่ะพี่น้อง ดอกใดบ่อ่อนสาวๆก็บ่เอาค่ะ มันหลายจ้ะพี่น้องหลายอยู่ แต่มีแต่ดอกบานๆจ้ะ หาไปอีกค่ะนี่อีกดอกหนึงใดบ่เนี่ย มันเกิดข้างทางเด้ค่ะพี่น้อง หมู่ก็จักหอดใสดอกบุ โอ้บ่ได้ดอกค่ะพี่น้องแก่เบิดแล้ว หายก่อนค่ะ หมู่เสียค่ะพี่น้องจ๋าดอกนี่งามคักพี่น้องแต่สาวๆบ่เอา งามงามเนาะพี่น้องเนาะ มันเฮ็ดหยังพี่น้องมางามแต่นี่ งามเนาะพี่น้องเนาะสิกินบ่ได้ดอกค่ะ ถ่ายเบิ่งซื่อๆเด้อจ้ะอย่าเก็บกินเด้อค่ะพี่น้องศึกษาก่อนเด้อค่ะ ปาดเบิ่งดอกนี่พี่น้อง เด้อสาวๆสิเอาออกมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัยเด้อโอ้ย ได้อยู่จ้ะพี่น้องได้อยู่ ได้อยู่ค่ะดอกใหญ่อยู่พูนดอกหนึงพี่น้อง ฮะล่ะพูนตั้งเจินเทินอยู่ก่อนเด้อสาวๆสิมนก็ไปเอาเด้อค่ะพี่น้องจ้า เห็ดใส่เดือนจุ่มๆพี่น้องนี่ เห็นบ่ค่ะนี่ นี่ค่ะ ตุ่มๆค่ะ พูนดอกหนึ่งพี่น้อง คนค่ะนี่ค่ะ ดอกจูมค่ะ ดอกตูม เห็ดไส้เดือนค่ะ เบ็ดเท้าสากะสิเบิดจ้ะพี่น้องจ๋านี่ขายาวๆนี่ไส้เดือนจะเป็นรูเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มันจะกินไข่เห็ดปวกค่ะ นี่ค่ะ เห็ดไส้เดือนสวยๆค่ะ นั่นแบตสาวสาก็สิเบิดค่ะพี่น้องจ้า จั่งใดสาวสาก็ฝากคลิปนี้ไว้ในเด้อค่ะ เห็ดกันเฒ่าเบิดค่ะ พี่น้อง หมู่เพิ่นก็ไปทางใดบุ สาวสาไปนำหาหมู่ก่อนค่ะ จั่งใดสาวสาก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า